ปัญหาขยะอวกาศที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรง และต้องการการกระทำทันทีจำนวนขยะในวงโคจรรอบโลกมีการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง จากการขยายตัวของอุตสาหกรรมอวกาศ ทำให้มีความจำเป็นที่ต้องมีเครื่องมือในการวัดผลกระทบของพฤติกรรมของเราในอวกาศต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้น ESA ได้มาประกาศเปิดตัวดัชนีสุขภาพอวกาศ Space Environment Health Index เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจและหาทางออกในการจัดการปัญหาขยะอวกาศที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนี้ เพื่อให้สามารถเข้าใจปัญหาขยะอวกาศที่กำลังเกิดขึ้นได้อย่างลึกซึ้งการสร้างเครื่องมือในการระบุลักษณะของปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญมากดัชนีสุขภาพอวกาศหรือ Space Environment Health Index ถือเป็นเครื่องมือที่ ESA ได้สร้างขึ้น เพื่อช่วยให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมในวงโคจรเหนือโลกของเราดัชนีนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่ามีปริมาณขยะอวกาศหนาแน่นเพียงใด และมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินในวงโคจรมากเพียงใด ESA ได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษามากมายทั่วทั้งยุโรปเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการจราจรอวกาศ พฤติกรรมของผู้ปฏิบัติการดาวเทียม และพลวัตวงโคจรเพื่อสร้างระบบประเมินเดียวดัชนีนี้ได้รวบรวมปัจจัยซับซ้อนเข้าด้วยกันเพื่อสร้างเป็นตัวเลขที่เข้าใจง่ายมีการพิจารณาจากคุณลักษณะต่างๆของแต่ละวัตถุหรือภารกิจเช่นขนาดและรูปร่างอายุการโคจรความสามารถในการหลบหลีกความเสี่ยงต่อการระเบิด และความเสี่ยงต่อการแตกกระจายในวงโคจรเมื่อรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกันดัชนีจะประเมินความเสี่ยงว่า ในภารกิจนั้นจะสร้างขยะ อวกาศความเสี่ยงและผลกระทบต่อดาวเทียมข้างเคียง และคาดการณ์ผลสะสมต่อสิ่งแวดล้อม ในระยะ 200 ปี ตัวเลขดัชนีสุขภาพอวกาศที่มากกว่าค่ามาตรฐานแสนแสดงว่ามีความเสี่ยง และสภาพแวดล้อมภายในวงโคจรที่แย่ทาง ESA ประเมินว่า ค่าดัชนีภาพรวมของวงโคจรควรมีค่าอยู่ที่ต่ำกว่า 1 เพื่อให้มีความยั่งยืน ระยะยาวหากค่าดัชนีเกินกว่านี้หมายความว่าสิ่งแวดล้อมอวกาศกำลังเสื่อมสภาพและอาจเข้าสู่ภาวะไม่เสถียร จากการประเมินภาพรวมล่าสุดของ ESA พบว่าวงโคจรของโลกมีค่าอยู่ที่ระดับ 4 ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์ในตอนนี้มีความเกินค่ามาตรฐานถึง 4 เท่า อันเกิดจากจำนวนดาวเทียมที่เพิ่มสูงขึ้น แม้ว่าหลายบริษัทจะมีมาตรการลดขยะอวกาศอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ดัชนีสุขภาพอวกาศของ ESA ถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษยชาติทุกคนยังคงสามารถรักษาผลประโยชน์ ในวงโคจร และการสำรวจในห้วงอวกาศลึกได้อย่างต่อเนื่อง และในอนาคตทาง ESA ตั้งเป้าว่าจะมีการใช้งานดัชนีนี้กับกระบวนการออกใบอนุญาตกำกับดูแลและประกันภัย เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจใหม่ จะไม่เกินระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และอาจนำไปสู่การปรับแนวทางลดขยะอวกาศและออกแบบระบบอวกาศเชิงนิเวศในระยะยาว ปัจจุบันปัญหาขยะอวกาศยังไม่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ใหญ่โต และร้ายแรงเหมือนกลุ่มอาการเคสเลอร์ Kessler Syndrome ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการชนกันของขยะอวกาศในวงโคจรทำให้ดาวเทียม และวัตถุในอวกาศแตกตัวเป็นทอดๆ ไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้ว ทั่วทั้งวงโคจรของโลก จะเป็นอันตรายต่อยานอวกาศและดาวเทียมอย่างยิ่งจนนำไปสู่การสิ้นสุดยุคของการออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศ ดังนั้นการสร้างเครื่องมือดัชนีสุขภาพอวกาศของ ESA จึงเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนในการใช้งานและสำรวจอวกาศในอนาคตดัชนีนี้เป็นการตอบสนองต่อการเพิ่มขยะอวกาศอย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาและเป็นการช่วยให้มนุษยชาติทุกคนเข้าใจปัญหาขยะอวกาศและหาทางออกในการจัดการปัญหานี้